กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame นะครับผมก็อยู่กับผม One Piece ใหม่ล่าสุดนะที่จะลงนะ taptap เร็วๆนี้นะครับผมก็ใกล้จะเปิดแล้วนะก็ติดตาม taptap มานานแล้ว ก็ได้ฤกษ์ยามงามดีมีตัวเอ่อตัวอย่าง gameplay มาให้ดูนะฮะว่า gameplay เป็นแบบไหนนะฮะตอนนี้ตัว gameplay นะฮะที่เราคาดเดาไว้ว่าเป็น action อาร์ พี จี หรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็น Adventure อาร์ พี จี ก็คือผสมการ Turn-based นะครับผม นี่ฮะซึ่งจะมีการจัดการเหมือนเจ็ดบาปนะฮะแต่ว่าเป็นแนวตั้งนะฮะแต่ว่าถ้าเปิดจริงแล้วใครไม่ชอบแนวตั้งนะฮะแนะนำให้ใช้ระบบ Rotation Control เหมือนเจ็ดบาปสมัยก่อนนะแล้วก็เอียงให้มันเป็นแนวนอนนะอาจจะได้นะครับผม ก็ลองทำดูแล้วกันถ้าเปิดจริงนะครับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ลงทะเบียนไว้ข้างใต้นะฮะ taptap นะฮะใต้ description กดแสดงเพิ่มเติมด้วยจะเห็นลิงก์อยู่ข้างล่างนะฮะ ก็เป็นเกมที่เรารอคอยอีกเกมหนึ่งก็เผยตัวอย่างนะฮะ เผยตัวอย่างนะฮะ gameplay มาให้ดูคร่าวๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าในระบบเกมจะมีอะไรระบบ มันแค่ไหนติดตามชมนะฮะอันนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์แท้นะฮะย้ำนะฮะ ลิขสิทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ จะ เปิดเร็วๆนี้นะครับผมประมาณนั้นนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยจะไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆต่างๆเนาะอันนี้ก็น่าสนใจมากภาพสวยมากบอกได้แค่นี้เลยนะครับผมนะ นี่ฮะดูนะครับผม เห็นการ์ดไหมครับการ์ดข้างล่างนะฮะ สามใบได้เจ็ดบาทเหมือนกันเลยเห็นไหม อ่าแล้ว gameplay น่าเล่นอยู่นะเป็นแนวตั้งก็จริงแต่ว่าสาวก One Piece ไม่ควรพลาดนะฮะ ลิขสิทธิ์แท้แน่นอน อาจจะมาใน store ของไต้หวันนะฮะ หวังว่าคงจะไม่ต้องมุด วี พี เอ็น แล้วก็ต้องแบบว่า ผูกบัญชีอะไรซับซ้อนมากมายนะแต่ว่าถ้าเป็นไต้หวันผมว่าน่าจะโอเคไม่น่าจะต้องใช้บัตรประชาชนจีนนะ ขอแย่มัน login ด้วย บี วี ก็พอแล้ว นะฮะเกมก็ค่อนข้างนะ gameplay ดูนะผม เห็นไหม กราฟิกอลังการนะต่อยหมัดตอนนี้ผมสังเกตการ์ดมันมีอยู่สองใบนะ มียางยืดรองเท้ามีต่อยหมัดรัวๆนะฮะ แล้วก็ เนี่ยมีอยู่สองการ์ดครับน่าอาจจะเป็นตัวละครเริ่มต้นกากๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นตัวเต็มๆน่าจะมีหลายๆหลายการ์ดอยู่นะครับตอนนี้ อืมเห็นไหม น่าเล่นนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจทำไมเขาต้องทำเป็นแนวตั้งภาพสวยๆแบบนี้ลิขสิทธิ์แท้แบบนี้มันต้องเป็นแนวนอนอะเนาะ เออเดี๋ยวค่อยทำแอป rotation แล้วกันนี่นี่อีกหมัดหนึ่งนะผม นี่หมัดนี้ ใช้ดิ อ้าว อ้าว ทำไม gameplay ใช้หมัดไม่ได้วะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะคร่าวๆเลย อดใจรออีกหน่อยนะครับผม ไม่นานเกินรอครับ อดใจหน่อยนะฮะไม่นานเกินรอแน่ๆ เพราะว่ามันมีกระแสข่าวมานานแล้ว แต่เนี้ยมันเปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็น่าจะเร็วๆนี้เลยครับผม ยังไงก็ แนวออก turn-based เลยครับผม ไม่ใช่ action แนว turn-based เลยแหละนะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าจะมาเรียกน้ำลายเพื่อนๆยั่วน้ำลายได้ประมาณไม่มากก็น้อยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม